สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ เจอกันจ้ากับพี่นุ่น มื้อนี้พี่นุ่นก็บ่มีอิหยังหรอกจ้า มื้อนี้จ้า พี่นุ่นจะมาหั่น ปอกเปลือกแอปเปิลไว้ค่ะ เพราะว่าพี่นุ่นมื้ออื่นจะเฮ็ดขนม บ่แม่นขนมจ้ะ เฮ็ดเค้กแอปเปิลไว้กินจ้ะ แต่พี่นุ่นก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้เบิ่งอยู่ค่ะว่าวิธีการเฮ็ด เฮ็ดจั่งใดจ้ะ แต่ว่าคลิปนี้พี่นุ่นต้องปอกแอปเปิลไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เป็นชิ้นเล็กๆ หั่นไว้จ้ะ มื้ออื่นมันจั่งสิมีเวลาเฮ็ดอันอื่นเนาะค่ะเนาะ พี่นุ่นก็สิ